4 ละครเด็ดคู่ขวัญในตำนานเคนแอน หากพูดถึงคู่ขวัญในตำนาน คู่จิ้นยืนหนึ่งยุคอนาล็อก ต้องยกให้กับคู่นี้ แอนทองประสมและเคนธีรเดช ประกบคู่กันเมื่อไหร่ ได้รับความสนใจจากแฟนจอแก้ว ครองบัลลังก์พระเอกนางเอก number one แห่งดินแดนวิกสามอย่างงดงาม วันนี้ทางดาราเดลี่รวบรวม 4 ผลงานชิ้นเยี่ยมที่อยู่ในใจแฟนๆ มาฝากกัน เริ่มกับละครอุ้มรักในปี 2549 โด่งดังเป็นพลุแตก แจ้งเกิดคู่จิ้นเคนแอน เรื่องราวของดาราสาวไฮโซเอาแต่ใจ ได้พบกับหนุ่มปากจัด และเกิดอุบัติเหตุอย่างไม่คาดฝัน เมื่อทั้งคู่เมาอย่างขาดสติ จนพลาดมีอะไรกันและตั้งท้อง เมื่ออีกฝ่ายอยากเอาชนะ อีกฝ่ายอยากตื้อขอเป็นคนรับผิดชอบ เรื่องราวเศร้าเคล้าน้ำตาจึงเริ่มต้นขึ้น ต่อกันที่ละครดราม่ารสแซบสวรรค์เบี่ยง เมื่อลีลาพี่สาวของนรินทร์กำลังจะแต่งงาน แต่โชคร้ายประสบอุบัติเหตุพร้อมว่าที่สามีทำให้แฟนต้องเสียชีวิต แต่ลีลามีชีวิตรอดสำหรับคู่กรณีจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ คือพ่อของคาวี ซึ่งเขายินดีเรื่องค่ารักษาพยาบาล และขอลีลาแต่งงาน แต่เมื่อทราบว่าเขามีลูกชายคือคาวี เธอจึงต้องการแก้แค้น และใช้นรินทร์น้องสาวเป็นเครื่องมือ ซึ่งละครเรื่องนี้โด่งดังเป็นพลุแตก จับคู่กวาดรางวัลแบบม้วนเดียวจบ ถัดมาที่สูตรเสน่หา เรื่องราวของอลิน ดาราสาวเจ้าเสน่ห์มั่นอกมั่นใจ เมื่อเธอได้พบกับพสุ สุดยอดเชฟที่เธอจ้างมาสร้างภาพ เพื่อจะได้เป็นสุดยอดพิธีกร และเพื่อพิชิตหัวใจหนุ่มนักธุรกิจวงการโทรทัศน์ เจ้าชายในฝันที่เธออยากจะแต่งงานด้วย เธอจึงลงทุนด้วยมารยากว่า100เล่มเกวียน จนได้สูตรเสน่หามาครอบครอง ละครเรื่องนี้ยังเป็นที่มาของกระแส fever ครูกุ๊ก คำพูดติดปากของอลิน ปิดท้าย 365 วันแห่งรัก เรื่องราวที่เกี่ยวกับคู่รักสามีภรรยาหลังแต่งงานของตุลาและลันนารี ที่จะต้องมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันให้ได้ ซึ่งก็จะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย เข้ามาทดสอบความรักครั้งนี้ของคนทั้งคู่ และยี่ห้อของเขาและเธอไม่ทำให้แฟนผิดหวัง แฟนละครชื่นชอบ เรียกว่าผ่านไปกว่า 11 ปีแล้วที่เราไม่ได้เห็นเคนแอนหวนคืนจอร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ต้องมาลุ้นในซีรีส์ A World of Married Couple เวอร์ชัน Thailand ว่าจะสมหวังจริงหรือไม่ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ